Step one, wake up, really gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 เสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลา10โมงแล้วนะคะตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปออกกำลังกายที่ส่วนกลางกันนะคะ ตอนนี้เราก็วิ่งไปประมาณ15นาทีแล้วนะคะก็เผาผ่านไปได้ประมาณ100กิโลแคลอรี่นะคะแล้วต่อไปเราจะไปออกกำลังกายลดหน้าท้องนะวันนี้จะทำตามคลิปของมารีเบิร์นนะคะ I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you want So instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks. This and that, spitting slow, spitting fast. I a roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. a reflection of the emptiness. เดี๋ยวเราจะกลับไปอาบน้ําแล้วก็แต่งตัวกันนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อเสื้อผ้าที่สยามนะเพราะว่าเพราะว่าโดน HR นะคะตักเตือนเรื่องใส่กระโปรงสั้นเกินไปแล้วก็คอเหลือเกินไปก็เลยจะต้องหาเสื้อผ้าใหม่ใส่ไปทำงานกันนะคะ,นะคะเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะคะ กันนะคะแล้วก็จะทาสีขาวเป็นเบสท,ที่เปลือกตาไปก่อนเลยนะคะอันนี้ใช้เป็นของเกาหลีนะของเซนนะคะสีขาวๆอะคะ่ะสีอะไรก็ได้นะแล้วก็จะใช้เป็นสี น้ำตาลอมเทานะของอันนี้ของนาตาชาเดียร์นะคะสีนี้นะในการขัดเบานะคะจะเป็นน้ำตาลเทาโทนเย็นๆน,นะก็ทาไปตรงไปตาแล้วก็เปบดตาข้างบน บนตะะ่อไปนะะี่ค่ะใช้สีทองนะคะเป็นสีทองที่สวยมากนะ,ะอันนี้เป็นของ t w o Face Chocolate Bar Palette นะคะจะเป็นทองทองหม่นๆน,นะคะทองออกอมเขียวๆนิดนึงนะคะ จะแบบไม่ทองส้มนะคะจะเป็นทองโทนแบบเย็นเย็นพาไปที่พับตาด้านล่างทาไฮไลท์นิดนึงนะคะให้หน้าดูมีความกลอมมีความฉ่ำน,น้ำนะคะ ตัขึ้นไปตรงหนูแก้มด้านบนคะแบบมาทาลิปสติกกันค่ะวันนี้สีทีใ่ใช้นคะคะจะใช้เป็นสีชมพูชมพูเบอร์สิบเอสรุ่นเวอร์ฟิกตินของโดแมนนะทาข้างในไปก่อนแล้วก็สุดท้ายใช้สีทำโคของโรแมนนะคะทาทับ เนี่ยก็จะให้ความแดงความโค้แดงเข้มๆนะคะแล้วก็พาแล้วปากมันจะดูแบบวาวๆนิดนึงค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปรอรถไปสิยามกันนะคะ 最上坡嘞。 Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain of brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text, or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get. เป็นเวลาสิบโมแล้วการมาสยามลใยวันนี้นะคะได้ชอปเสื้อผ้าไปทั้งหมดตื่นตานในะคะใช้เวลาในการชอปปิ้งประมาณ6ชั่วโมงนะคะเป็นร้าน SOS ที่มาเปิดใหม่นะ,ค,ะคือตอนแรกก็เข้าใจว่าจะมีแค่ชั้นเดียวนะก็ลอง ไปเรื่อยๆนะคะปรากฏว่ามีถึง4ชั้นนะคะแล้วก็ชั้นบนนะเป็นร้านขายเสื้อผ้ามือสองนะคะชั้นบนสุดเป็นเสื้อผ้าที่พวกกาานะคะเอามาฝากร้านนะคะก็คือเป็นเสื้อผ้าที่ถูกใจมากเนะคะแล้วก็วันนี้เราได้เสื้อผ้ากันมาทั้งหมด4ตัวนะ Strong and why you never said you felt that way. guess you try to stay strong and fake a smile and